สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official นอนเว้น เอาเหี่ยเอาแห้งพี่น้องเพราะว่าเบื่อแรงกันสิเดนแมวลาคือเก่า พี่น้องแต่ค่อยติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อทาง ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้องก็เข้าไปติดตามชมแล้วก็เข้าไปเบิ้ง แมวลาเมื่อแรง แต่พี่น้องถามเนี่ยว่าพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วไปเข้าไปรอเบิ้งไป เออเอาคันเข้าไปแล้วก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆคันยังบ่ทันเข้าหิฟ้าวซื้อบัตรซื้อตั๋วห้าหกนี่ละพี่น้องวันที่ห้าวันที่หก ศิลปินมากมายโดยเฉพาะศิลปินรับเชิญ ลำไยไหทองคำแล้วก็สิมีการล่ำเรื่องต่อก่อนว่าสั่นว่าเงาะป่าบ้าใบหรือว่าล่ำสังทองเงาะป่าได้พี่น้องเด้อโดยการเป็นพระเอกได้ยินว่าเป็นโอพจนากันผมก็เลย มามักอยู่เด้ แต่จะจืดสิได้รับบทยังยังบ่ทันหูเด้อพี่น้องเด้ออ่ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องพาเลาะ พาพี่น้องเลาะไปเบิ่งข้างหน้าเวทีเพราะว่าเขาเจ้าเดี๋ยวนี้กำลังซ้อมซ้อมเพลงซ้อมรำกันคันมีเสียงเพลงมายายจึงก็สิตัดแต่ว่าคันอ่าบ่ทันมีเสียงเพลงก็ขอโทษขออภัย หาทั้งเสีย บ่มีเสียงเพลงก็สิจับผ่านมันผ่านนี่ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เป็นบรรยากาศแดดๆพี่น้องบรรยากาศยังมื้อแลงแดดยังบ่ทันอ่อนบ่สิแข่งบั้งไฟครับยายแหลมยังบ่ทันได้แข่งอยู่ โอ้มีก๋วยเตี๋ยวพร้อมบ้านนี่เฮ็ดจังได แซ่บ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 ตัวนี้ นะฮะกำลังซ้อมกันอยู่ครับกำลังซ้อมซ้อมงานวันที่ หาวันที่หกนี่แหละ หลายพี่น้องนั่งตุ่มนั่งโฮมกันอยู่ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ไม่นั่น
พี่พี่เอาเส้นแซ่บเส้นแซ่บ
ว่าจะมากินล่ะไม่กินอ่างกัน
กำลังซ้อมกันอยู่พี่น้องเอาบรรยากาศให้พี่น้องเลยเบิ่งแต่ว่าบ่แค่มีเสียงเพลงไม่ได้เจือนบ่เอาเขาเดี๋ยวพันสิ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วก๋วยเตี๋ยว
มาตั้งหลายรอบแล้วไม่เห็นนะ
โอ้ยอยู่ในเฮียนพุ่นในห้องพุ่น ยังบ่ทันได้หลิวอยู่
ไอ้เจ๊เกี้ยน่ะน้ำปลา
ใจก่อน
เข้มไป
น้ำปลากับขวดเดียวนั่นละ เที่เดียวนั่นละเดี๋ยวสิมาซีมพี่น้องวันหนึ่งหันกับพอดีกับเขาอ่าต้มไก่แต่เมื่อเช้านี่
ต้มไก่
ครับก็เลยว่ามันเหลือก็เลยว่าเออเอาไว้จะไปกินสวยก่อนมาสั่นกินหัวกะอิ่มบางหนึ่งหัน
พอแล้วกินต้มไก่
ครับครับอ้าวอ้าว เดี๋ยวหิวก่อนสิมากินก๋วยเตี๋ยว นี่คือบริเวณงานบริเวณบ้านของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงอู้บรรยากาศดีพี่น้องฮ้อนเอาเผาจี เลาะมาทางพี่ เอามาหอดแล้ววะ แม่นางตองอ
มาแล้วค่ะ
ู จ้าของก็มาหอดจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับช่องยายจื้นลำเพลิน Official
ลำเพลิน Official เออเอาพาพี่น้องเลาะ ช่วง ช่วงนี้พักกินข้าว มันเงียบเพราะว่าบางหนึ่งหันเสียงเพลงไม่กินว่ากล้าออกมาเออเสียงเพลงมันดังสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้กองทอมบี้
ชอบบ้า
เออบ้า นั่นนั่น เออ วิวัฒนาการตะกี้ไม่ใช่จีนก็เคยตีทอมบ้ากันจนมือจนมือ
ท่อมบาท
โค้งเบิดเออทอมบ้าหนาหนังน่ะป๊ะปึ้งปึ้งป๊ะปึ้งปึ้งปึ้ง
ปวดปวดมือครับ
เออปวดมือตีมือไม่แค่หนาหนาวบ่ดิโอ้ยตีถือขอบเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการท่านสมัยขึ้นมาเป็นกองไฟฟ้า
ตีเข้าเดียวกับปวด เป็นกองไฟฟ้าครับ
อืม นั่น นั่น พวกไหนไม่ฮอดยังเขาเป็นว่าทำเรศบ่ พวก เออ นั่นเออเอาเอาโอ้ มาทางพี่แม่นกอง ห่วย กินยัง
มาเด้อครับ
ก๋วยเตี๋ยว
เอาเหลาเอาเหลา
โอ้กะเหลาบ่เนี่ยกินกินแล้ว
บ่มักเส้นบันได
บ่ถือบ่ถือกันกับเส้น
เนี่ยมีแต่เนื้อกับดูก อย่างได้เบิดมือ
กินเรียบร้อยแล้วเป็นว่าเรียบร้อยแล้วเป็นว่าครับยังไม่ทันได้กินอยู่ผมก็ได้ที่บางเนื้อหันก็ต้มไก่ที่เหลือหั่นล่ะตักไปไว้จ้ำกินแล้วก็เลยนั่นก๋วยเตี๋ยวยังไม่ทันไปกินอยู่
ต้มไก่ตะวันสิ
มื้อเช้านี่แม่
ที่ว่าว่าเป็นต้มไก่หมูเหลือตะวัน ว่ากันต้ม
ตักไว้ตักไว้มื้อเช้าบ่บ่หลายดอกว่าจะกินสวยก็น่าท่านก็เลยเอาไปไว้ในห้อง ลุกขึ้นมาส่งหิวข้าวก็เลยกินข้าวแล้วก็ว่าย่างลอกกันหน้าว่าซั่น ให้พี่น้องเห็นสะพางดนตรีสะพางเพลงบ่ทันได้ขึ้น ปาด ไปถามเจ้าเนี่ยอาจารย์เมื่อกี้
ครับ
เจ้าสิเล่นคีย์บอร์ดให้เจ้าสิเป่าแคน
ฮะ เฮ็ดทั้งสอง
หรือเจ้าสิร้องเพลง
ตัก
ไม่เฮ็ดได้หลายอย่างแท้ เขาว่าอ่อนซ้อนเจ้าแท้แบกไม่ค่อยจักอ่านได้ไปหยัง อาจารย์เมื่อกี้เรา
ครับ
อืม
หัวกันเอามาใหม่ๆเลยเด้
แค่เนี่ยเอาลองเป่าบังดูเอาไล่ไหนว่ากันมามักไล่ไหนว่าดู
ครับ มักไล่นี่แหละไล่นอน เอาบ่เห็นบ่พ่อใหญ่เล็กก็เป่า
จัง จัง เออ หมุนพร้อมแม่นวะ
หมุนพร้อมเลย
เออ เออ โอ้เก่ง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 ออกแค่กับเปลี่ยน
ไอ้พ่อใหญ่เล็กก็เห็น
เออโอ้เอาเอาเอาว่ากันไปเอาอยากฟังจากจากไล่ไหมว่าว่าให้จากไล่ดู
ตักไล่
ครับ โอ้ยม่วนเด้ คิดพ่อยามมือแรงตาเว้นอ่อนๆ เนี่ยบัดสิลงตรงนี้จอด <laughs> กะจังว่าพี่น้องเอ้ยคิดพ่อ
น้ำแรงเนาะ
เออยามมือแรงฝ่าเสียนอน เออเป่ายางลงทงลงทาไปพุ่น
หา
นอนไห้นอนหน้าตะกี้เนาะ
แมนครับ
เออหาหลินสาวลัดทงไปหาหลินสาว
แมนแล้ว
โอ้ยไปฮอดแล้วผู้สาว
ดิดพินเด้
บัดนี้ ผู้สาวไปฮอดแล้วผู้สาวบัดมีผู้บ่าวนางก่อนแล้วบัดนี้
เอาเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
พันแล้วมองมันสิเสียใจ โอ้ยจะเป็นเจ้านัดข่อยคักเนาะว่าให้มาแต่หัวคำบัดมาฮอดแล้วเจ้าขึ้นมาตัวข่อยคักแท้ว่าซั่นว่า
นั่นแล้วล่ะ นั่นแล้ว
เอ้ย ให้เมื่อบ้านผู้นี้มักแห้งน่ะ
โอ้ให้
ว่าค่ำก่อนก้าวค่ำก่อนกับบ้านพ่อมบ่แล้วบ้านนี้
จะว่าจังไดล่ะ
ลาเอ้ย เจ้าสั่งมาตัวอายให้พายเหือน้ำนกเจ้า ฟ้าตั้งเงา ฝนบลินอาบย่อยน้ำตาอายสิยาวลงนอลาเอ้ย เมื่อได้บาทนี่เพราะว่าผู้สาวเขามีผู้บ่าวขึ้นก่อนแล้ว คันสิอยู่กับย่ามันดึก อืมพ่อสิดาแม่สิดา เออบาทนี้ เลยลองเพลงนี้ขึ้นบาดนี้
เพลงไหน
ยังก็ ตัวให้อ้ายอันนั้นแม่ไปทางคอกงัวแม่เจ้ายืนเหี่ยวหดหัวแม่
อ๋อเจอปุ๊บสีจับ
<laughs> เออพ่อแม่เนี่ยพ่อเจ้ายืนเหี่ยวหดหัวซ้ำมามั่วงัวเตะข่อยตายนะแม่ <laughs> เออเขียดแห้งในบาดนี้
เขียดแห้งเขียดแห้ง
นั่น เจอปูบสิจับจับมาใส่ขี้คือเขียด จังแม่นข่อยเขียดแห้งหลายละผู้หญิงขี่ตัว สร้างหลายเพลงเออเขียดแห้ง ลงยังได้ เตะอันยังก็ว่าสิเตะขี้งัว
เตะถือขั้นหัวเจ็บขี้เกับตาย
<laughs> นั่นแล้วอ้าวเดี๋ยวที่ผ้ารอไป <laughs> ที่ว่า ที่ว่าที่กินเขาเราบ่
กินแล้วครับ
ครับครับ
เรียบร้อยแล้ว
กินเขาก็กินก๋วยเตี๋ยว
ทั้งเขาทั้งก๋วยเตี๋ยวพร้อมกันครับอาจารย์เมกี้
โอ้ผมก็เลย อันต้มไก่เมื่อเช้าตักไปไว้เออก็เลยกินแล้วครับผมครับครับพักผ่อนช่วงพักผ่อนเนาะ นี่แหละพี่น้อง โอ้ย พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศไปพร้อมฟังเพลงไปนำในช่วงว่างๆยังบ่ทันได้เอ่อเฮ็ดอิหยัง จักหน่อยก็สิมีการแข่งขันบั้งไฟได้จักหน่อยพี่น้อง เออเพราะว่าถ้าพนันกันไว้กับค่ายไงเพิ่น ค่ายกระทิงเปียวโนนสัง เออพ่อกับ อ่าค่ายร่มหัวกุดพี่น้องเดี๋ยวเจอแท้เจอแท้ นี่นะจ้ะบริเวณกับ อ่าโล่งซ่อมโดมซ่อมอ่าสร้างเพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆช่วงนี้เฮ็ดอยู่ทั้งหลัง เอ่อกันฝนกันแดดกันฟ้า เป็นจังสันตัวเอ้า ถือว่าพี่น้องให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศ อ่าพี่น้องผู้เพิ่น ผู้น่ะกำลังช่วงนี้พากันเอาคลิปกันอย่างไงเลย ช่วงซ้อม เดี๋ยวแวะกินที่ผ้าบูผ้ากลางไปอีกให้พี่น้องได้เห็น โอ้ นี่แล้วเพลงนี้ก็มาคือกันนี่นี่ เพลงนี้เพลงนี้ไปร้องอยู่ฝั่งโขง <laughs> สองฝั่งแห่งเนียนอีสาน อ่าโอ้อดซ่อนจานเมื่อกี้ <laughs> ไปเนี่ยจีนสิผ้าเลาะผ้ากลางไป ไปนี่พี่น้องบาทนี่ให้พี่น้องได้เห็นคลิปเห็นหน้าเห็นตาทุกผู้ทุกคน เดี๋ยวยังไปคุยกันกำลังบอกบทกันกำลังเอ่อเอา นี่ให้พี่น้อง <laughs> ได้เห็นภาพ
ไม่ยังเดียวแล้วเล่นไปอย่างเล่นเป็นงัวคือเธอบอก
ผู้ทุกคน
เจ้าได้บทไปพอชื่น
ยัง บ่ท่านได้บทอยู่ ให้ให้เรียนบทยังเอาบททุกบท
เราบอกว่าให้เล่นบทยังเอาเมื่อสุบท
เอามาเอามาบทยังได้เลย
ฮะ ให้เป็นงัว
ได้จ้ะ
มาเป็นมาจังงัว
เบ
นี่คือว่าแบ่
แบ่น่ะก็แบ่
เบ
เป็นงัวบ่เป็นเป็นแบ่
ฟังคนละเสียง
งัวก็ได้เอา
แบมันว่าเบ เด้
นี่
เอออันนี้แบ
เป็นตัวดำๆ เป็นเป็นตัวดำๆก็ได้
หมดหมด
แมว
ไว้เลย
กล้วยวะ
สามารถ
โอ้ อยากกินก๋วยเตี๋ยว โอ้
สามารถที่ได้ทุกเสียงมันว่า
ย ก็
อยากยำปลา
ก็ได้บางเสียงแต่ว่าบ่เบิด
เอา เสียงไก่ก็ได้
เอาคือคือแท้
เอา ไก่ไหม ไก่น้อยๆตัวน้อยๆ เออเออเออไก่เป็นบ่าวเนี่ยอย่างน้อยเขาโรงเรียนอนุบาลนี่ปหนึ่งปสอง
กำลังหัดขัน
เออเออ <laughs> เป็นนุ่มมากเลยบัดคันได้เลย เออเออ
คือคักแท้
บัดนี้ไก่เถ่าเลยบัดนี้
กันบ่ไหวแต่
มันว่ามีแขว
แต่ปีกแต่ปีกกตีบ่ขึ้นแล้ว
เออ
ทุบปีกปุ๊บปุ๊บสองเที่ยว
<laughs> แห้งเกียร์เซ่ตกห้านหมดเลยเนาะ
อ้างเกียก็สักบ๊บบ๊บบ๊บก็หัวไทยไป
บัดนี้กับแก่เดี๋ยวมันไม่เลย
เออเออ
เอา
เออเออ
กับแก่น้อย
เออเออ
บัดนี้กับแก่มันไงขึ้นเพราะเขาปหาปหก
เออเออ
เออกับแก่เริ่มมีภาษาแล้วบัดนี้รอแล้วบัดนี้
เออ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  เออ
เออนั่น ขันกับแก่เท่าด้วยบัดนี้
เออ
มันนอนนอนอยู่ในโพงไงเนาะ
นอนจริงจริง สีหาวก็ว่าได้นะกับแกมันเถ่ามันหาวมันเบาอย่างบดอันห้องบอก
เออ เป็ดละบัดนี้ได้ว่าเป็ด
เป็ดนี่โดยเฉพาะเป็ดเทพ
เออเป็ดเทพ
อย่าปากอย่าปาก
ฮะ
อย่าปาก
อย่าปาก
อย่าปากอย่าปาก อย่าปากอย่าปาก
บัด ตัวตัวแม่ตัวเทือกนี่ว่า
ตัวถึก
ตัวแม่วางได้บัดนี้ <laughs> มันส่วนกันได้บัดนี้
มันชวนกัน
เออ
เอ๊ะมันชวนกันนี่ มันชวนได้อ่าเป็ดแกบ เป็ดเป็ดเทพอันนี้เป็ดเทพมันสิมันสิธรรมดาเสียมันแต่ว่าเป็ดแกบนี่คันชวนชวนไปนี่ชวนยากอ่าบ่ได้ชวนยากต่างคนต่างไปแต่ว่าบัดย่ามกลับนี่มันสิชวนกันเด้
มันส่วนวางใด
กินอิ่มกินเต็มแล้วปักกับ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  แต่ว่าคันมันเห็นอย่างนี้โอ้มันเป็นธรรมดาเด้
มันเป็นยัง
ท่วงคักท่วงแน่กระเตอกระตาก
พ่วงไม่จะจะแวดพนันตี
อ้า
พ่วงวางใดบัดนี้
ปาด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 
บัดนี้เป็ดตอนนั้นมันมันมันสิงาไปขอบหมูด้วยดิ
เออ
เออหมูเห็นเป็ดมันห้องวางใดก่อน หมูกี้ได้บัดนี้หมูกี้
เขาขามันนี่ เอาเอาละพี่น้องเอ้ยไปนี่จบคลิปไปสักก่อนให้พี่น้องจังโปพอกันคลิปต่อไปซึ่งเป็นคลิปแรงนั้นพี่น้องจังคอยติดตามชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official ได้พี่น้องเด้อให้พี่น้องมีความสุขความเจ็บอย่าได้ความไข้ยาสุมีคิดอะไรก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเอาเดินทางตลอดปลอดภัยเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแม่ยายจื้นอย่าลืมเด้อพี่น้องอย่าข้ามโฆษณาเอาขอบุญขอบคุณปิดคลิปนี้เอาไว้คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
เจ็ดพันกว่าแล้วฝากพี่น้อง ติดตามด้วยนะครับเรื่องนี้ครับพี่น้อง